ลองนึกถึงว่าตัวเราเองอายุเพียงแค่ สิบเอ็ด ขวบ แต่ได้รับโจทย์จากครูว่าให้คิดไอเดียที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ โดยทั่วไปแล้วคงไม่มีใครจริงจังกับโจทย์ที่ดูจะใหญ่เกินตัวสำหรับเด็กวัย สิบเอ็ด ปี แต่ไม่ใช่กับเทรเวอร์ นอกจากเด็กคนนี้จะคิดเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้ว เขายังได้ลงมือทำอีกด้วย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังเรื่องราวของเด็กชายตัวเล็กๆคนนี้ กับความคิดที่ใหญ่เกินตัวของเขากันเลยครับ กับหนังเรื่องนี้ Pay it forward หากใจเราพร้อมจะให้ใจ เราจะได้มากกว่าหนึ่ง หนังเริ่มด้วยเหตุการณ์จับตัวประกันในบ้านหลังหนึ่งในลอสแองเจลิส ท่ามกลางคืนที่ฝนตกหนักคืนหนึ่ง ขณะที่ตำรวจพยายามเกลี้ยกล่อมคนร้ายก็ได้มีนักข่าวคนหนึ่งเข้ามายุ่ง จนทำให้คนร้ายขับรถหนีไปได้ ทว่าก่อนที่จะหนีไปได้คนร้ายได้ขับรถชนเข้ากับรถของนักข่าวคนนั้น จนรถพังยับเยิน ขณะที่นักข่าวได้แต่อึ้งที่รถของตัวเองพังยับ ก็ได้มีชายคนหนึ่งมอบรถจากัวให้กับเขาโดยไม่หวังอะไร แน่นอนว่าเรื่องนี้มันน่าสงสัยเกินไป บ้าไปแล้ว รถตั้งแพงใครจะมาให้กันง่ายๆ ไม่ใช่ขนมซองห้าบาทสิบบาทสักหน่อย มีพิรุธสุดๆ เมื่อบ่นเสร็จนักข่าวก็ขับรถจากัวคันนั้นกลับไป และเรื่องราวแปลกๆนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร ก็คงต้องย้อนกลับไปเมื่อสี่เดือนที่แล้ว ในวันแรกของการเปิดเทอมของโรงเรียนแห่งหนึ่งในรัฐเนวาดา ในชั้นเรียนของนักเรียนเกรดเจ็ด ได้มีครูคนใหม่ย้ายเข้ามา ใบหน้าของครูเต็มไปด้วยรอยแผลเป็น ครูคนนี้มีชื่อว่าซิโมเนต ครูซิโมเนตเป็นคนเจ้าระเบียบ และวิชาที่เขาสอนก็คือวิชาสังคมศึกษา เขาเริ่มสอนด้วยการบอกความจริงที่ไม่น่าฟังว่า สังคมนี้โลกนี้ไม่มีใครคาดหวังอะไรจากเด็กอายุ สิบเอ็ด ขวบเลย แต่วันหนึ่งเด็ก สิบเอ็ด ขวบจะโตขึ้น และได้รู้จักกับโลกกว้าง แต่ถ้าหากว่าเมื่อถึงตอนนั้น โลกภายนอกมันแย่ล่ะ มันไม่ได้มีอะไรดีอย่างที่หวังจะเจอล่ะ งั้นทำไมเราไม่ลองเปลี่ยนแปลงโลกนี้ซะตั้งแต่วันนี้เลยล่ะ ว่าแล้วครูก็แจกการบ้านที่ต้องทำตลอดปีด้วยโจทย์ที่ว่า ให้คิดไอเดียที่จะเปลี่ยนแปลงโลกและลงมือทำ เหล่านักเรียนเมื่อได้รับโจทย์นี้ต่างพากันโอดครวญว่ามันทั้งยากและบ้าบอ แต่ครูซิโมเนตไม่คิดอย่างนั้น เขาเชื่อในความเป็นไปได้ของทุกคน เมื่อพูดจบเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าเทรเวอร์ ก็ได้ยิงคำถามใส่ครูแรงๆว่า แล้วครูล่ะเคยทำอะไรที่เปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้บ้าง และคำตอบของครูก็คือ ครูทำหน้าที่ของครูอย่างเต็มที่แล้ว ก็ส่งต่อโจทย์นี้ให้พวกเธอยังไงล่ะ และจากคำพูดนี้ เทรเวอร์ก็เริ่มเกิดความคิดบางอย่างขึ้นมาในหัวแล้ว ในเย็นวันนั้น เทรเวอร์ตัดสินใจเริ่มสิ่งที่เขาคิดไว้ในใจ ด้วยการเชิญชายไร้บ้านคนหนึ่งเข้ามาในบ้าน และให้อาหารกิน รวมถึงให้ชายไร้บ้านได้นอนท้ายรถกระบะในบ้านของเขา และด้วยความที่เทรเวอร์อาศัยอยู่กับแม่เพียงสองคน แถมแม่ของเขาที่ชื่อว่าอาลีน ยังทำงานกลางคืนกว่าจะกลับมาบ้านก็หลังเทรเวอร์เข้านอนแล้ว ทำให้ไม่มีใครมาขวางแผนการของเขาเลย จนกระทั่งเช้าวันถัดมา เทรเวอร์จับได้ว่าแม่ของเขาแอบดื่มเหล้าจนเมาอีกแล้ว ทำให้แม่ลูกเริ่มมีปากเสียงกัน ระหว่างนั้นชายไร้บ้านก็โผล่ออกมาจนทำให้อาลีนตกใจ และรีบไล่ชายคนนั้นออกไปทันที เธอถามเทรเวอร์ว่านี่มันอะไรกัน ซึ่งเทรเวอร์ก็ตอบตรงๆไปว่านี่คือการบ้านที่ครูซิโมเนตให้มาไง อาลีนโมโหเรื่องนี้มาก ในเย็นวันนั้นเธอจึงบุกไปวีนใส่ครูซิโมเนตถึงที่โรงเรียน ซึ่งครูพยายามอธิบายเรื่องการบ้านนี้แล้ว แต่เธอก็ยังคงไม่ยอมฟัง จนเริ่มเลยเถิดไปตำหนิเรื่องแผลไฟไหม้บนหน้าของครู จนทำให้ครูก็ชักเริ่มจะทนไม่ไหว เลยต้องไล่เธอให้กลับไปเขียนคำร้องเรียนเอาเอง ถ้าหากไม่พอใจ เช้าวันต่อมา อาลีนได้ยินเสียงเหมือนมีใครอยู่ในโรงรถ เธอจึงถือปืนลูกซองเข้าไป และคนที่อยู่ในนั้นก็คือชายไร้บ้านคนนั้นนั่นเอง เขาได้แอบเข้ามาเพื่อช่วยซ่อมรถให้เธอ เพราะคราวก่อนเทเวอร์ได้ช่วยเหลือให้อาหารและที่พัก แล้วก็ยังให้เงินจำนวนหนึ่งกับเขา ทำให้เขามีเสื้อผ้ารองเท้าใหม่ๆ จนกระทั่งสามารถออกไปหางานทำได้แล้ว และยังมีที่พักให้ด้วย ก่อนหน้านี้เขาอยู่ในจุดที่ต่ำสุดของชีวิต แต่เทรเวอร์ได้มอบโอกาสเริ่มชีวิตใหม่ให้กับเขา ดังนั้นเขาจะต้องเริ่มชีวิตใหม่ให้ได้ เขาจะเลิกยา เขาจะไม่กลับไปเป็นเหมือนก่อนหน้านี้อีกแล้ว เมื่อได้ฟังจนจบ อาลินจึงยอมเปิดใจให้ และขอให้เขาเล่าถึงแผนการของเทรเวอร์ให้ฟัง ขณะเดียวกันที่โรงเรียน นักเรียนเริ่มออกมาอธิบายถึงโปรเจกต์เปลี่ยนโลกทีละคนทีละคน และโปรเจกต์ของเทรเวอร์นั้นก็เป็นอะไรที่ฟังดูเรียบง่ายมาก นั่นคือการทำความดีแบบจ่ายล่วงหน้า โดยการส่งมอบสิ่งดีๆให้กับใครก็ได้สามคน โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน และให้แต่ละคนส่งต่อสิ่งดีๆแบบนี้ไปอีกสามคนเรื่อยๆ ถ้าเป็นไปด้วยดีก็จะเกิดการส่งมอบสิ่งดีๆต่อๆกันไปแบบไม่รู้จบ เมื่อได้ฟังโปรเจกต์ของเทรเวอร์ ครูซิโมเนตยอมรับว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ดี แต่โลกสวยไปหน่อย เพราะโปรเจกต์นี้ต้องมีความเชื่อมั่นในความดีของผู้คนเป็นอย่างมาก และบางครั้งก็ยังมีความอันตรายอยู่ด้วย เทรเวอร์ไม่สนใจคำวิจารณ์ของครูซิโมเนต เย็นวันนั้นเขาไปหาชายไร้บ้านอีกครั้ง แต่ก็ต้องพบกับความผิดหวังเพราะชายคนนั้นดันกลับไปเล่นยา และไม่ยอมออกมาพบหน้าเทรเวอร์อีกด้วย เมื่อคิดว่าการช่วยชายไร้บ้านไม่ได้ผล เทรเวอร์จึงหาเป้าหมายถัดไปนั่นก็คือครูซิโมเนต เทรเวอร์เขียนจดหมายให้ครูซิโมเนตเพื่อหลอกให้ไปหาเขาที่บ้าน แล้วก็ทำการจัดฉากให้ครูซิโมเนตกับอาลีนได้ทานอาหารใต้แสงเทียนด้วยกัน แต่ความพยายามจับคู่จิ้นของเทรเวอร์เป็นไปได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนื่องจากนิสัยของทั้งคู่ที่ต่างกัน จนกระทั่งเพื่อนของอาลีนเข้ามาขัดจังหวะ ครูซิโมเนตจึงขอตัวกลับบ้านไป หลังจากครูกลับไป เทรเวอร์รู้สึกผิดหวังที่แม่ตัวเองไม่พยายามเปิดใจให้กับครู เทรเวอร์ดูออกว่าเธอยังคงคิดถึงไอ้พ่อขี้เมาชอบทำร้ายร่างกาย คำพูดของเทรเวอร์มันจี้ใจดำของอาลีน จนเธอพลั้งมือตบหน้าลูกชายไป เทรเวอร์รู้สึกผิดหวังอย่างรุนแรง จนแอบหนีออกจากบ้านทันทีในคืนนั้น อาลีนไม่รู้จะพึ่งใครดี จึงโทรหาครูซิโมเนตให้ช่วยออกตามหาเทรเวอร์ และทั้งคู่ก็ได้พบเทรเวอร์ที่สถานีรถบัส ขณะที่เทรเวอร์กำลังโดนชายคนหนึ่งพยายามล่อลวงอยู่ ครูซิโมเนตจึงลากชายคนนั้นไปกระทืบ และปล่อยให้แม่ลูกได้ปรับความเข้าใจกัน อาลีนขอโทษเทรเวอร์ และยอมรับว่าตัวเธอนั้นมีปัญหาที่จะต้องแก้ไข ทั้งติดเหล้าชอบพูดหยาบคาย แล้วก็ยังมีเรื่องอื่นๆอีก ถ้าเทรเวอร์เชื่อว่าเธอทำได้ และอยู่เคียงข้างเธอ เธอก็จะพยายามทำให้ได้ เมื่ออาลีนพูดจบ เทรเวอร์ก็เข้าสวมกอดแม่ของตัวเอง หลังจากพาเทรเวอร์กลับมาบ้าน อาลีนขอบคุณซิโมเนตและพยายามนัดทานอาหารกับเขา แต่เพราะกระทันหันเกินไปครูซิโมเนตเลยปฏิเสธไป จนกระทั่งหลายวันผ่านไปนั่นแหละ ครูซิโมเนตจึงตัดสินใจเดินหน้าด้วยตัวเอง เขาเลือกชุดที่หล่อที่สุดเพื่อไปพบอาลีน และในที่สุดเขาก็นัดเธอทานมื้อค่ำได้สำเร็จ แต่คืนนั้นอาลีนต้องทำงานเกินเวลา ทำให้เทรเวอร์ต้องรีบช่วยคุณแม่แต่งตัวและเรียกรถแท็กซี่ จนกระทั่งไปถึงร้านอาหารทันก่อนที่ครูซิโมเนตจะกลับไป และดินเนอร์มื้อนั้นก็ผ่านไปด้วยดี หลังจากคืนนั้นทั้งคู่ก็ได้นัดทานอาหารกันอีกหลายครั้ง แต่มันก็ยังมีสิ่งที่อาลีนรู้สึกขัดใจอยู่ นั่นคือครูซิโมเนตไม่ยอมคืบหน้าเกินกว่าแค่ทานอาหารเสียที จนคืนหนึ่งอาลีนพยายามชวนเขาเข้าไปในบ้าน แต่ซิโมเนตยังคงมีบางอย่างอยู่ในใจ จึงไม่กล้าพอที่จะเดินหน้าต่อ เขาจึงทำได้แค่จูบเธอเบาๆ แล้วก็กลับไป อาลีนรู้สึกเหมือนกำลังโดนดูถูก เธอจึงบุกไปที่บ้านของซิโมเนต เธอไม่เข้าใจว่าเขาจะกลัวอะไรนักหนา ทั้งที่เธอก็ไม่ได้รังเกียจแผลไฟไหม้ของเขาเลย เธอพร้อมจะมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเขาแล้ว แต่ซิโมเนตก็อธิบายได้แค่เพียงว่า เขาเคยชินกับสภาพความเป็นอยู่เดิมๆ เขารู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่แบบเดิมๆ อาลีนไม่อาจยอมรับเหตุผลของซิโมเนตได้ เธอจึงกลับบ้านไปด้วยความเสียใจ หลายวันผ่านไปในเช้าวันหนึ่ง เทรเวอร์เห็นเพื่อนคนหนึ่งกำลังโดนรุมรังแก เขาพยายามจะเข้าไปช่วย แต่ก็ได้แค่คิด เพราะเมื่ออยู่ต่อหน้าอีกฝ่ายที่มีคนมากกว่า เขาก็เกิดกลัวขึ้นมา เรื่องนี้ทำให้เทรเวอร์รู้สึกผิดหวังในตัวเองมาก และยังมีเรื่องของครูซิโมเนตกับแม่ของเขาที่ยังผิดใจกันอีก ทำให้เทรเวอร์คิดว่าโปรเจกต์ของเขานั้นมันช่วยใครไม่ได้เลยสักคน เขาระบายทั้งหมดให้ครูซิโมเนตฟัง และพยายามขอร้องให้กลับไปคืนดีกับคุณแม่ ก่อนที่พ่อที่แท้จริง ไอ้พ่อขี้เมาที่ชอบทำร้ายร่างกายของแม่จะกลับมา เมื่อได้ฟังว่าพ่อของเทรเวอร์เป็นคนยังไง ทำให้ในคืนนั้นครูซิโมเนตตัดสินใจไปหาอาลีนทันที และในคืนนั้นซิโมเนตก็สามารถก้าวข้ามเส้นที่เขาเคยกลัวไปได้สำเร็จ และเรื่องนี้ก็ทำให้เทรเวอร์ดีใจเป็นอย่างมากเลยอีกด้วย แต่แล้วขณะที่ความสัมพันธ์ของพวกเขาเริ่มลงตัว ผัวเก่าของอาลีนก็โผล่หัวออกมา เขาขอโอกาสแก้ตัวอีกครั้ง ตอนนี้เขาเลิกติดเหล้าและจะไม่ใช้ความรุนแรงอีกแล้ว คำพูดพวกนั้นเริ่มทำให้อาลีนใจอ่อน จนทำให้ครูซิโมเนตต้องเป็นฝ่ายถอยออกไป อาลีนหาโอกาสอธิบายเรื่องราวให้ครูซิโมเนตเข้าใจ แต่ซิโมเนตไม่อาจยอมรับเหตุผลนั้นได้ มันไม่ใช่เพราะว่าเขาโกรธที่โดนอาลีนทิ้ง แต่เขารับไม่ได้ที่เธอยังให้โอกาสคนแบบนั้นเข้ามาอยู่ในบ้านอีก วันหนึ่งไอ้นั่นมันจะกลับมาทำร้ายอาลีนอีก และในไม่ช้ามันก็จะเป็นคิวของเทรเวอร์ที่โดนทำร้าย เขารู้ดี เพราะว่าเขาเคยผ่านเรื่องแบบนี้มาแล้ว พ่อของเขาเองก็เป็นไอ้ขี้เมาชอบทำร้ายร่างกายเมีย เขาต้องทนเห็นแม่ของตัวเองมีแผลอยู่เสมอ หลายๆ ครั้งที่พ่อของเขาทำตัวเหมือนจะกลับตัวกลับใจได้ แม่ของเขาก็จะใจอ่อนยอมยกโทษให้ แต่สุดท้ายก็กลับมาเป็นแบบเดิมทุกครั้ง ตอนเขาอายุ สิบสาม เขาทนไม่ไหวจนหนีออกจากบ้าน และกลับมาอีกครั้งตอนอายุ สิบหก แต่เหตุการณ์ในบ้านก็ยังคงเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน แต่คราวนี้เขาตัวโตขึ้นแล้ว เขาไม่กลัวพ่ออีกแล้ว เขาจึงขู่พ่อตัวเองว่าอย่าทำร้ายแม่ของเขาอีก ไม่งั้นมึงตาย มันเหมือนจะได้ผล แต่หลังจากนั้นเพียงแค่เขาหันหลังเพื่อตะโกนเรียกแม่ พ่อของเขาก็เอาไม้หน้าสามฟาดจากข้างหลัง ลากเขาไปไว้ในโรงรถ ราดน้ำมัน และจุดไฟเผาเขาทั้งเป็น โดยที่สายตาของพ่อเขานั้นเต็มไปด้วยความพอใจความสะใจ อาลีนรับฟังเรื่องราวทั้งหมดของซิโมเนตแล้ว แต่เธอก็ยังไม่คิดว่าผัวเก่าของเธอจะทำแบบนั้นอีก แต่ไม่กี่วันหลังจากนั้น เธอก็ได้รับรู้ด้วยตัวเองว่าที่ซิโมเนตพูดนั้นเป็นความจริง เพราะผัวเก่าของเธอเริ่มกลับมาดื่มเหล้าอีกแล้ว และเริ่มมีการตะคอกเสียงดังใส่เธอกับเทรเวอร์ จนในที่สุดเธอก็ได้ตัดผัวเก่าออกไปจากชีวิตได้สักที วันต่อมาเทรเวอร์พยายามขอร้องให้ครูซิโมเนตให้โอกาสอาลีนอีกครั้ง แต่ซิโมเนตก็ยังคงใจแข็งอยู่ หลายวันผ่านไปก็ถึงวันเกิดของเทรเวอร์ ขณะที่กำลังฉลองวันเกิดกันอยู่นั้น นักข่าวคนหนึ่งก็มาที่บ้าน ซึ่งนักข่าวคนนี้ก็คือนักข่าวจาก แอล เอ ที่ได้รับรถจากกัวจากชายแปลกหน้าตอนต้นเรื่องนั่นเอง เขาได้พบกับชายแปลกหน้าคนนั้นอีกครั้ง และก็ได้รับรู้เรื่องโปรเจกต์ Pay It Forward จากชายแปลกหน้า นักข่าวรู้สึกสนใจโปรเจกต์นี้จึงเริ่มหาข้อมูลย้อนหลังไปเรื่อยๆ จนได้ทราบว่าชายแปลกหน้าก็เคยได้ชายผิวสีคนหนึ่งช่วยชีวิตลูกสาวไว้ ชายผิวสีคนนี้เองก็เคยได้รับความช่วยเหลือจากป้าไร้บ้านคนหนึ่ง ตอนอยู่ที่เวกัส จนรอดจากการโดนตำรวจจับ และป้าคนไร้บ้านคนนี้ก็คือแม่ของอาลีน ชีวิตในอดีตของเธอเหลวแหลกมากๆ แต่แล้วไม่นานมานี้อาลีนก็ได้มาพบเธออีกครั้ง และยกโทษในสิ่งที่เธอเคยทำไว้ทั้งหมด ทำให้วันนี้เธอสามารถมางานวันเกิดของเทรเวอร์ได้ และนอกจากนี้อีกด้านหนึ่ง ชายไร้บ้านที่เทรเวอร์เคยช่วยไว้ ก็ได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ด้วยการช่วยเหลือผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังจะกระโดดสะพานฆ่าตัวตาย ตอนนี้โปรเจกต์ของเทรเวอร์ไม่ใช่โปรเจกต์ล้มเหลวอีกแล้ว โปรเจกต์นี้ได้เริ่มขับเคลื่อนไปด้วยตัวมันเอง โดยที่เทรเวอร์ไม่รู้ตัว และนักข่าวคนนี้ก็อยากจะเอาเรื่องราวของเทรเวอร์ไปทำสกู๊ปเพื่อให้สังคมได้รับรู้ วันต่อมานักข่าวก็เริ่มถ่ายทำสกู๊ปสัมภาษณ์เทรเวอร์กันที่ห้องเรียน เทรเวอร์ได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้ว่า การจะทำความดีที่ยิ่งใหญ่สักครั้งนั้น ต้องใช้ความกล้าเป็นอย่างมาก คนที่ไม่กล้าก็จะเกิดความกลัวที่จะทำ จนรู้ตัวอีกทีก็พลาดโอกาสนั้นไปแล้ว หลังจากเทรเวอร์พูดจบ ครูซิโมเนตก็คิดได้ว่าตัวเองกำลังจะพลาดสิ่งดีๆไป เขาจึงตัดสินใจคืนดีกับอาลีนอีกครั้ง ส่วนทางด้านเทรเวอร์ เย็นวันนั้นเขาเห็นเด็กคนเดิมโดนรุมรังแกอีกแล้ว แต่ตอนนี้เขาจะไม่ยอมพลาดโอกาสที่จะช่วยอีกแล้ว เทรเวอร์ตัดสินใจเข้าไปลุยกับอีกฝ่ายที่มีสามคน แต่ผลลัพธ์สำหรับการทำความดีครั้งนี้คือ เทรเวอร์โดนอีกฝ่ายใช้มีดแทงเข้าที่ท้อง และแผลของมันก็หนักเกินไปสำหรับเด็กวัย สิบสอง ปี จนสุดท้ายเทรเวอร์ก็จากโลกนี้ไป ในคืนนั้นซิโมเนตและอาลินนั่งเคียงข้างกัน ดูสกู๊ปข่าวรวมถึงข่าวการจากไปของเทรเวอร์ที่ฉายอยู่บนโทรทัศน์ แต่หลังจากข่าวจบลงไม่นาน ก็ได้มีผู้คนมากมายจากทั่วสารทิศที่ได้ทราบเรื่องราวของเทรเวอร์ มาจุดเทียนและวางดอกไม้ไว้อาลัยให้กับเด็กน้อย และนี่ก็คือทั้งหมดในหนังเรื่องนี้ครับ ถึงแม้เทรเวอร์ได้จากไปในหนัง แต่โปรเจกต์ Pay It Forward ของเขานั้นยังคงดำเนินต่อไปในโลกความจริงนะครับ เพราะหลังจากหนังเรื่องนี้ฉายออกไป ก็ได้สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนมากมายทั่วโลกดำเนินชีวิตตามแบบที่เทรเวอร์สร้างไว้ และถ้าชอบคลิปนี้ชอบหนังเรื่องนี้ เพื่อนๆลองมาใช้ชีวิตด้วยการส่งต่อสิ่งดีๆให้แก่กันดีไหมครับ เผื่อโลกจะน่าอยู่ขึ้น สวัสดีครับ